ก็สวัสดีกันก่อนเลยนะครับผมอยู่ผมฮีโร่อีกเช่นเคยนะครับผมก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมก่อนเลยนะครับผมเพื่อให้ช่องผมได้เติบโตไปอีกนะครับใครที่พร้อมไปดูคลิปนี้ไปเริ่มดูกันได้เลยก็ในคลิปนี้นะครับเราจะมา บอก trick เล็กๆน้อยๆสำหรับผู้เล่นใหม่นั่นเองนะครับผมว่า วิธีการเพิ่มหลอดลมปราณทำยังไงตามชื่อคลิปเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งนะครับหลอดลมปราณนะครับจะมีแต่ละเลเวลของมันสูงสุดผมจำไม่ได้อาจจะเป็นเลเวล10นั่นเองนะครับผมซึ่งนะครับที่ถ้าสมมติว่าเราทำปราณมาใหม่ๆนะครับเวลาเราสูดลมปราณนะครับ มันจะมีหลอดแบบนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งไอ้หลอดแบบนี้นั่นแหละครับมันจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับถ้าหลอดลมปราณของเรายังไม่ตันนะครับผมถ้าหลอดลมปราณเราตันนะครับมันจะมีข้อดีอะไรนะครับคือหนึ่งเลยหลอดลมปราณของเราจะไม่ลดนะครับ มันจะอยู่เต็มตลอดเวลานะครับไม่เชื่อดูนะครับผมไม่ได้ใช้ skill เลยนะแต่มันกลับไม่ลดเลยไม่เชื่อดูนี่ปุ๊บเห็นปะพอผมใช้ skill มันกลับลดลงมา แล้วพอเราสูดปุ๊บมันเต็มอันนี้คือหลอดลมปราณผมจะไม่ลดเลยนะครับผมซึ่งมันมีวิธีการ2อันนะครับแต่วิธีที่ผมจะให้ทุกคนทำนะเป็นวิธีการที่ ง่ายกว่าเราไปเป่าน้ำเต้าที่หมู่บ้านช่างตีดาบนั่นเองนะครับผมซึ่งนะครับสิ่งที่ทุกคนต้องมีในการเป่าปกติแล้วนะครับจะเป็นน้ำเต้านะครับแต่สิ่งที่ผมจะให้ทุกคนมีนั่นก็คือ ไอ้นี่นะครับหิน อันนี้ ชึบ นี่หินอันนี้เลย ซึ่งถามว่ามันมีประโยชน์ไหมมันโคตรมีประโยชน์เลยครับมันทำให้เราเป่าน้ำเต้าโดยที่เราไม่ต้องแบบว่ามานั่งกดคลิกให้มันตรงแบบพอดีเหมือนกับน้ำเต้านะครับมันคือการยกหินธรรมดาเฉยๆเลยส่วนเรื่องจุดซื้อนะครับผมให้ทุกคนนะครับ เดินไปที่รถม้าได้เลยนะครับผมและ warp ไปเมืองคามาคุระเลยนะครับผมจากนั้นนะครับพอเรา warp มานะครับให้เรานะครับเดินมาตามมันนี้เลย ชึบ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 นะครับผมแล้วก็กระโดดมาตรงนี้ ขึ้นนี่นะครับนี่มันจะอยู่กับผู้หญิงคนนี้นั่นเองนะครับผม แล้วเราก็สามารถกด yes เพื่อซื้อไปได้เลยนะครับผมส่วนวิธีการใช้มันนะครับก็ถามว่าดูยังไงนะครับว่าเราเป่าตันแล้วนะครับผมซึ่งนะครับ ให้เราดูตรงหลอดมานานะครับผมถ้าสมมุติว่าเรายังเป่าไม่ตันนะครับเวลาเรายกหินนะครับหลอดมานาตรงของเรานะครับจะลดตามภาพนี้เลยนะครับผมมันจะลดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับให้เราบริหารมานากับ เลือดให้ดีนะครับเพราะว่าถ้ามานาเราหมดนะครับเลือดเราก็จะลดไปเรื่อยๆนะครับ ให้เรายกแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับยืนอยู่เฉยๆได้เลยไม่ต้องทำอะไรเลยและหลังจากนั้นนะครับพอเรายกไปได้สักพัก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจนแบบว่าพอเรายกรอบถัดไปมานามันเด้งขึ้นมานะครับอันนั้นคือ หลอดลมปราณของคนตันแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งข้อดีของมันนั่นคือ หลอดลมปราณนะครับจะไม่ลดนะครับแล้วก็จะสูดลมปราณเร็วมากๆนะครับเราจะสามารถใช้ skill ได้หลายๆรอบแบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมมันจะสูดเร็วแบบนี้เลยนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก่อนไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย